เข้าประตูไปแล้ว โอ้ยลูกเล็กกับใจจะขาด แชมป์ฟังเสียงนะครับ
โตโน่เอียงซ้ายขยับไปขวา ขยับไปขวาขยับซ้ายโตโน่เอียงซ้ายเออนั่นแหละ
ย่อลงย่อลง
ย่อดูลูก
ทุกคนเงียบค่ะเคาะได้
ขยับขึ้นมานิดนึงขยับขึ้นมา
อ้าวโกไกโกไก <laughs>
<laughs>
โคไกครับเคาะครับ โอ้ยยังไม่ได้ยิงจ้าที
ซุมต้นไม้ระวังเด้อดูองศาแล้วหมามานี่แหละ
โค้ชดีหลายคนเหลือเกินนี่นะแต่ละ เอาให้สิทธิ์ให้สิทธิ์อีกทีนึงอีกทีนึงเอา โอ้เมื่อกี้ ไม่เข้านะครับสีม่วงตอนนี้สีชมพูนำอยู่1-0นะจ๊ะ ลูกที่สองของสีชมพูเป็นน้องแป้งโกะ เดี๋ยวผู้หญิงจะให้ขยับขึ้นมาสัก1 เมตรนะครับ1 เมตร เอา5 เมตรโอเค แชมป์ต้องเซฟให้ได้นะ สีชมพูออกนำไปเป็น2-0
โอ้แชมป์ทำไมไม่กันลูกไว้อ่ะ
โอ้อันนี้5 เมตรก็ได้นะ5 เมตร
เอาเข้าไปอีกได้ค่ะ
เอา5 เมตร5 เมตร
เฮ้ยรุ่นนี้ต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูด้วยไหมดูตัว
เอามา เฮ้ โอ้โห สุดยอดไปเลยจ้ะ เอา5 เมตรก็พอคุณจ๋า ตอนนี้สีม่วงไล่ตามขึ้นมาแล้ว1-2สังเกตได้ว่า โค้ชแต่ละสีเนี่ย รอบสนามเลยทีเดียวเชียวนะครับตอนนี้ มา คนที่3ของสีชมพูเป็น น้องปิ่นนะครับ แชมป์ต้องเซฟให้ได้นะ จับได้โอเคโอเคโอเคอันนี้ โอ้ แม่ผู้รักษาประตู จักจะล่มเร็วไปไหนนี่นะ โอ้ เขายังไม่ทันเตะเลยพุ่งแล้วเว้ย คนที่3ของสีม่วงเป็นน้องข้าวหอมนะครับ ข้าวหอมฟังเสียงครับ เอาไกด์ครับโกไกด์ เปลี่ยนประตูเปลี่ยนประตู
แถมนี้ขึ้นไปอีกนิดนึงขยับขึ้นไปอีกขยับขึ้นไปนิดนึง
ไกด์เคาะได้เลยครับ โอ้ยใจหายใจคว่ำมั้ย ตอนนี้ยังสีม่วงยังสีชมพูยังนำอยู่2-1มา คนที่4ของสีชมพูเป็นแทมมี่ครับ โอ้วูดดี้เป็นประตู จับลูกบอลให้ได้ เรียบร้อย3-1มาสีม่วงคนที่4อ้าวน้องอ้อนนะครับน้องอ้อน ไม่เข้า มาคนที่5ของสีชมพูยิงให้ครบเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสีชมพูคนสุดท้าย โอ้ยประตูนี่ชอบเหลือเกิน สังเกตตอนพุ่งเลย <laughs> พอเป่านกหวีดปุ๊บดิพุ่งทันทีแล้ว ใครถ่ายคลิปจะเนาะ โอ้เดี๋ยวติดก็ไปหาแกล้ง ยืนจะไม่อยู่ นี่มีแววมีแวว คนสุดท้ายของสีม่วงเป็นเอลซ่า 3-3โอ้ ไม่เข้านะครับผลการแข่งขันปิดตาเตะจุดโทษสีชมพูเป็นฝ่ายชนะ